สำหรับคนที่ใช้ Apple Watch นะครับ ในส่วนของการใช้งาน หลายคนก็ต้องการใช้งานด่วนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เรา แนะนำในส่วนของตัวจับเวลาไว้หน้าจอหลัก ในคลิปนี้เรามาดูในส่วนของการบันทึกเสียง ไว้ที่หน้าจอหลักนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ การบันทึกเสียงจาก Apple Watch ก็จะเข้าไปอยู่ใน อุปกรณ์อื่นของเราด้วยอย่างเช่น iPhone iPad แล้วก็ Macbook นะครับ ซึ่งก็สะดวกดีนะครับ เราสามารถที่จะแตะเพื่อบันทึกเสียงได้ทันทีนะครับ แล้วก็หยุด นะครับระบบก็จะ บันทึกให้เราอัตโนมัตินะครับ สำหรับในส่วนของความจำเป็นในส่วนของการบันทึกเสียงส่วนนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยและก็บางครั้งเราอาจจะต้องการบันทึกเสียง โดยทันทีทันเวลานะครับอาจจะมีข้อมูลสำคัญ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch Series 3 นะครับ เป็นรุ่นเก่าก็สามารถใช้งานได้ ตามปกตินะครับ แนะนำสำหรับคนที่ต้องการ ใช้งานบันทึกเสียงแบบด่วนหรือว่าต้องการบันทึก เสียงสำคัญนะครับ ไม่ต้องเข้าไปที่ในแอปของการบันทึกเสียงให้เสียเวลานะครับ วิธีการตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่หน้าจอหลัก จากนั้นไปเลือกในส่วนของการแก้ไขนะครับ จากนั้นแตะสี่เหลี่ยม จุดไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ เราแตะตัวเดิมนะครับ จากนั้นก็เลือกตัว ข้อมูลต่างๆ เราเลือกอย่างอื่นได้แต่ว่าตัวนี้เราทำในส่วนของบันทึกเสียงนะครับ ก็แตะเลือกบันทึกเสียงนะครับ จากนั้นก็กลับ เข้าสู่หน้าจอหลักโดยกดปุ่ม นะครับ ก็สามารถเข้าสู่หน้าจอหลักแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ ก็สะดวกดี สำหรับใครที่ต้องการใช้งานก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ มีประโยชน์นะครับ หากเราใช้ ในส่วนของฟังก์ชันเหล่านี้ไว้ที่หน้าจอหลัก สามารถใช้งานได้ทันที เราสามารถกดเล่นได้นะครับ